สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็มาเกี่ยวหญ้ากันค่ะ อยู่ที่ป่ายูคา นี่จะกัดปะเน่เน่บ่หนึ่งบืนนี่ นี่นะคะ หญ้า ตอนนี้ก็ได้เต็มรถเข็นแล้วนะคะ ฝนตกเมื่อคืนนะคะ พอละเฮ้ย หนึ่งเอ็มมอเติน ยุง ยุง <laughs> ได้ตบหัวคน นี่นะคะ เฮ้ย น่าสิมีเห็ดแน่เนาะ จักหมู่หนึ่ง เห็ดปวกจักหมู่หนึ่งเนี่ยนะ โอ้ย พอแล้ว ชิดรถมันแบนแล้วนะ รถยางแบนแล้วนะคะ รถเข็น <laughs> พอแล้ว กินเยอะเดี๋ยวอ้วน บรรยากาศยามเช้าๆ นะคะ ที่ป่าหญ้านั่นนะคะ แก่หมดแล้ว เมื่อคืนฝนตก เดี๋ยวหญ้าก็ขึ้นใหม่นะคะ ยุงหลายหลาย เสร็จแล้วนะคะ เตรียมตัวกลับบ้านกัน เปียกหมดเลยนะคะ ฝนน้ำค้างนะคะนี่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อควาญแม่ควาญด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องให้กำลังใจด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ